อัปเกรด Alphard สามสิบ ด้วยจอ Android ที่เป็นทรงแบบ Alphard สี่สิบ ขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดสาม นิ้วตัวนี้ครับ สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดความบันเทิงและคุณภาพเสียงใน Alphard สามสิบ คันนี้ เรียกว่าอันนี้ครับได้แบบเดิมๆมาจากศูนย์หลายปีแล้ว คราวนี้พอมาเปลี่ยนถึงยุคนี้แล้วอยากจะอัปเกรดใหม่ เรียกว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งเซตก็คือโดยการใช้จอ Android ซึ่งอันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ครับที่มีขนาดใหญ่โตมาก สิบห้าจุดสาม นิ้วของ Onkyo ซึ่งเป็นการดีไซน์เอาแบบ Alphard สี่สิบ ครับมา Copy แบบถอดแบบแบบ แล้วมาทำเป็นทรงแบบตรงรุ่นใส่ในรถ Alphard สามสิบ เรียกว่าได้จอขนาดใหญ่ที่ดู modern และแตกต่างอย่างไรผมพาชมครับ ถ้าเกิดผมทำให้ภาพมันแคบเหลือแค่นี้ครับ คุณคิดว่าผมอยู่ในรถ Alphard สี่สิบ หรือ สามสิบ ครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดผมปล่อยให้ภาพมันกว้างขึ้นออกมานะครับ เห็นคอนโซลเกียร์ เห็นทุกอย่างรถ นี่ครับ เราอยู่คันเดิมเมื่อกี้ครับ เป็น Alphard สามสิบ ครับ เพราะว่านี่คือดีไซน์ที่เขาเรียกว่าถอดแบบจาก Alphard สี่สิบ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเอามาทำเป็นจอ Android ที่ใส่ตรงรุ่นกับ สามสิบ ก็คือไม่ต้องดัดแปลงอะไรรถครับ เพราะว่ากรอบมันถูกออกแบบมาเป๊ะ คำถามแรกผมเชื่อคนเริ่มงงแล้ว แล้วแอร์ไปไหน เพราะว่าปกติแอร์อยู่ช่องนี้ นะครับ เขาก็จะมีตัวชุดอุปกรณ์ที่สามารถประกอบเข้าไปแล้วดันแอร์ออกมา flow ทางด้านล่าง เพราะฉะนั้นแอร์ยังทำงานปกตินะครับ มันก็แค่เปลี่ยนมาออกด้านล่างเพื่อขยายให้ซ้ายขวาเนี่ยจอมีขนาดใหญ่ ซึ่งขนาดนี้คือ สิบห้าจุดสาม นิ้ว ถือว่าใหญ่ที่สุดในตอนนี้นะครับของจอ Android สำหรับใน Alphard สามสิบ จริงๆนั้นใน Alphard สามสิบเนี่ยถ้าเราเลือกจอ Android จะมีหลักๆตอนนี้อยู่ สาม ไซส์ที่นิยมมากคือ สิบ นิ้วนะครับ สิบ นิ้วที่เป็นช่องใส่ของด้านล่างนะครับ สิบเอ็ด นิ้วที่เป็นทรงที่เป็นแบบเหมือนถอดแบบ เจ บี แอล มีปุ่มกดด้านล่าง กับตัวนี้ครับ สิบห้าจุดสาม นิ้วนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบ แต่ผมว่าแบบนี้ก็คือทำให้รถดูแตกต่างนะครับ แตกต่างจากเดิมไปเลย ไม่เรียกว่าไม่เหมือน สามสิบ เดิมๆแล้วเหมือน สี่สิบ แล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าใหญ่ครับเนี่ยขนาดขับนี่ผมว่าทุกอย่างเนี่ยโหใหญ่เต็มตามาก ทางด้านล่างเป็นฟังก์ชันของตัวควบคุมแอร์นะครับ เรียกว่ามาแบบ modern เลยคือตรงนี้มันสามารถหมุนได้นะครับเนี่ยหมุน volume แอร์ซ้าย ขวา นะครับแยกได้นะครับ แล้วก็มี touch screen ต่างๆเลยอยากจะปิด เอ ซี เปิด เอ ซี เปิดพัดลม เปิด automatic เปิด speed พัดลมมันสามารถทำได้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็ได้นะ เอ ซี ปิดก็ได้ทำงานได้หมด นะครับ อันนี้เป็น volume เรียกว่าถอดแบบกันมาเลยครับ นี่กดได้เนี่ยโหมาเพียบเลย front rear เล่นได้นะครับ ดูมีความแบบ modern ขึ้นนะทำให้รถคันนี้มันดูโอเคก็ล้ำขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในแบบที่เราแบบเปลี่ยนแปลงไปนี่โหมาเพียบ เล่นได้เยอะด้านหน้าลมแบบไหน นะครับ rear นะครับเรียกว่าควบคุมกันแบบตรงนี้เลยครับ มันก็คือมีความ modern ดีครับ สเปคการทำงานถือว่าเร็วแรงดีนะครับ เพราะว่าเป็นจอแบบคมชัด แล้วก็เป็นสเปคแบบ ram แปด นะครับ ก็คือรองรับเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ความบันเทิงแบบทันใจครับ ก็คือกด YouTube ได้นะครับ พื้นฐานนะครับ แล้วก็เปิด Google Map นะครับ หรือจะแบ่งครึ่งหน้าจออันนี้ถือว่าพื้นฐานมากนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น half half นะ แบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ ไม่ได้ครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือเดี๋ยวผมลองปุ๊บ มีสับไปสับมา แล้วก็ปิดยกเลิกนะครับ หรือถ้าเกิดสมมติเราอยากจะเป็น YouTube อ่ะผมลองเปิดนะ ให้ YouTube นี้เล่นด้านหลังด้วย ลองดูนะครับ ด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็กด ให้มันส่งภาพไป จอหน้าก็จะกลายเป็นแผนที่แบบนี้ก็สามารถทำได้ คือเดี๋ยวนี้ฟีเจอร์แบบนี้ก็กลายเป็นพื้นฐานของรถครอบครัวไปแล้วครับ หรือถ้าเกิดเราอยากจะกลับไปเป็นเล่น Netflix ก็ได้นะอ่าว่า Netflix ก็ได้ เราเป็น Netflix กัน Netflix Netflix ก็สามารถทำได้นะครับอ่ะปิดก่อนตึ้งเนี่ยหน้าหลังก็ส่งออกไปปุ๊บด้านหน้าเป็นแผนที่ มันก็สามารถทำได้นะครับ มันก็เรียกว่ามีความลงตัวหลากหลายแบบครับ ทีนี้ความสามารถเดิมของรถนะก็ยังอยู่ครบครับ เช่นรีโมทพวงมาลัยอย่างเงี้ยก็ทำได้ เปลี่ยนโหมดต่างๆกดได้นะครับ เนี่ยกดได้ เอฟ เอ็ม ได้หมดนะครับ ปิดก่อนเดี๋ยวดังนะครับ หรือเป็นกล้องหลังเดิมนะครับ คือจอเดิมอันนี้เป็นจอญี่ปุ่น พอเปลี่ยนปุ๊บกล้องหลังเดิมก็มาแสดงผลได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าพอจอมันใหญ่มากภาพมันจะรู้สึกแบบโอเค เริ่มรู้สึกว่ากล้องเดิมมันไม่ค่อยชัด แต่มันก็ดูโอเคอ๋อลืมบอกไปนี่ครับ มันเส้นหมดเลี้ยวยังอยู่ คือทุกอย่างทุกอย่างของกล้องเดิมยังอยู่หมด Data มันมาทาง แคน bus อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นสามารถทำได้ถ้าระบบเดิมมันมีครับ แล้วก็อันนี้ Car Set สำหรับใครที่ยังอยากใช้ฟังก์ชันเดิมของรถ เช่นเนี่ย Trip Info นะครับ จะเป็นดู Tire Pressure หรือจะเป็นเรื่องของ Vehicle Setting เนี่ย มันก็ยังคงมีอยู่ เราสามารถเอามาใช้ความสามารถเดิมๆของรถเนี่ยได้แบบปกติแทนจอเดิมครับ ความบันเทิงจัดเต็มไปแล้ว คราวนี้เรื่องของคุณภาพเสียงกันบ้างที่เป็นเซตใหญ่แต่ติดแบบซ่อนนะนี่คือบรรยากาศในรถที่เรียกว่าดูเดิมๆแต่เสียงนี่แตกต่างจากเดิมสิ้นเชิงครับ ด้วยความที่เราเป็นร้านสไตล์เครื่องเสียงเน้นคุณภาพสูงอ่ะจอ Android เราจะมี optical out นะครับเพราะว่าเราต้องการให้ตัวเขาเนี่ยเป็นแค่เล่น media แล้วก็ส่งเสียงแบบไฟล์ media นั้นโดยไม่ต้องแปลงสัญญาณนะ วิ่งตรงเป็น optical ไปสู่ ดี เอส พี Amp ซึ่งคันนี้เลือกใช้ของ Audison นะครับที่เป็นรุ่นคุณภาพสูง เรียกว่าสัญญาณดิจิตอลเข้ามาเต็มคุณภาพนะครับปรับเสียง อี คิว ใหม่ ซึ่งลำโพงในรถคันนี้ทั้งหน้าทั้งหลังเลือก Voce Series ทู ที่เป็นลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดตัว High End ของเขาเลยครับ ที่เรียกว่าตอบสนองความถี่แบบ High Res เลย ทางด้านหลังเป็น Subwoofer ขนาด สิบ นิ้ว คือคอนเซ็ปต์เราต้องการเน้นน้อยชิ้น แต่เน้นคุณภาพ ติดซ่อนตำแหน่งเดิม ด้านหลังเนี่ยวางลงหลุมนะ ปิดแผงได้เหมือนเดิม เบสก็ดังดีปกติ แต่ถ้าเกิดทริปไหนอยากจะต้องการใช้พื้นที่ก็แค่ถอดปลั๊ก สามารถยก sub ออกแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เอาใช้พื้นที่นั้นวางเก็บของต่างๆ ที่ผมไม่ค่อย recommend เรื่องของตัว sub หลุมยางอะไหล่สำหรับรถ Alphard เพราะว่า เวลามีความจำเป็นต้องใช้หลุมยางอะไหล่เอ้ยตัวยางอะไหล่อะมันต้องมานั่งถอดซงถอด sub ผมว่ามันดูยุ่งยาก แบบนี้ง่ายกว่ายังไงยางอะไหล่ยังคงอยู่ปกติถ้าจำเป็นต้องใช้มันหยิบได้ง่ายกว่าครับ เพื่อให้อรรถรสของการที่จะมีความบันเทิงที่ดีแล้วคุณภาพเสียงที่ดีแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนมี Alphard จะรู้ดีครับว่าการขับรถ Alphard เสียงดังโครมครามเอาเรื่องเหมือนกัน บางทีเวลาขับเร็วๆเนี่ยเหมือนต้องตะโกนคุยเลยนะฉะนั้นคันนี้ก็เลยมีการ damp พื้นใหม่ทั้งหมดเลยจากหน้าไปหลังนะครับ และก็เพิ่มพิเศษในตำแหน่งของล้อนะครับทั้ง firewall ด้านหน้าหรือล้อด้านหลังนะครับ โดยการทับซ้อนด้วยแผ่นวัสดุแบบแซนด์วิชที่มีการลดเสียงที่เป็นพิเศษมากกว่าแผ่น damp ปกติทั่วไป แล้วก็มีการ damp ที่ประตูซ้ายประตูขวา เพื่อเสริมให้รถคันนี้มีความเงียบเมื่อเคลื่อนตัวเร็วๆแต่แผ่น damp ของเราเนี่ยไม่ได้เลือกแบบ no name หรือแบบ โอ อี เอ็ม ทั่วๆไปนะครับ เราเลือกแบบมีแบรนด์ให้ลูกค้าเลยเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ของมีแบรนด์จริงระดับโลกคุ้มค่าทุกบาททุกเงินที่จ่ายครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเกรดคุณภาพเสียงและระบบความบันเทิงใน Alphard หรือ Vellfire สามสิบ แบบเดิมๆที่คุณแบบมันไม่ตอบโจทย์อะวันนี้เรามาอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเรียกว่าสามารถพาคุณไปเที่ยวหรือเดินทางพร้อมครอบครัวได้มีความสุขได้มากกว่าเดิมนะครับที่เราเนี่ยครับนอกจากจอขนาด สิบห้าจุดสาม นิ้วเนี่ยเรายังมีทั้ง สิบเอ็ด นิ้วและ สิบ นิ้ว ที่เรียกว่าลดหลั่นเรื่องราคา แต่คุณภาพและฟีเจอร์ฟังก์ชันความแรงเนี่ยเรามีหลากหลายให้คุณเลือกแน่นอน เพราะว่าที่ร้านนะครับเน้นเรื่องของคุณภาพเสียงและประสบการณ์การใช้งานของคุณเป็นหลักครับ ร้านอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ครับใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe สวัสดีครับ